พี่น้องมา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 พามากินส้มตำฉันตำส้มเด้อจ้า นี่ ฉันตำส้มนะคะ นี่ อืมน้ำลายแตก ที่เห็นเป็นสีดำนี่ ตำใส่มะขามด้วยจ้ะ น้ำลายแตก ผสมแล้วก็มีนี่นะจ้าข้าวเหนียวฉันจ้า แล้วก็มีนี่จ้ะ ผักบุ้งผักแพรวผัก ตองข้าวนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวฉันใส่ตรงนี้ไปเลยเด้อจ้ะ นี่อ่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ นี่จ้ะมาเพื่อนๆ มาแซ่บด้วยกันจ้า กิน มา น้ำลำไย ลองท้องก่อนจ้ะ อร่อย ข้าวเหนียว เหนียวสิบบาท <laughs> ข้าวเหนียวสิบบาทด้วยจ้า กินกับมือเลยเด้อจ้ะ สมแม่ให้มาก นัวนัวนัวเอ่อ น้ำมะขาม นัวมาก ใส่พริกสามเม็ด ไก่ย่าง อืม อร่อย ผักแพรวปลูกเองจ้ะ อันนี้ฉันก็เอาไปชำใส่น้ำไว้คืนนะจ๊ะ ไว้ชำอีกนะคะอืม อืม โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอตัวกินก่อนจ้า สวัสดีค่ะ